โอ้
จอดมอเตอร์ไซค์ตอนแรกจะมาขับแก๊ป
แก๊ปไม่ คู่แข่งเยอะ
เมื่อวานผมไปจอดศรีราชที่แม่งโกงเฮียบอกค่าจอดหกสิบค่าเรียกรถค่าเรียกรถบรรทาไปแม่งเอายี่สิบ ไอ้เหี้ยไม่ต้อง ไม่มาก็ไม่ได้นะพี่ครั้งที่แล้ว บอกกันแล้วว่าถ้ามีบุญเราคงได้มา
อืมได้มาอีกรอบจริง
ได้มาอีกรอบต้องไปหาแกนะ
แต่แต่บุญนี่แปลกๆนะ บุญแก้งาน
งานแก้ ด้วยงานอะไรก็ช่างอ่ะ
ใช่ใช่
มุ่งหน้าทางเหนือไปตามถนนพระร่วงเข้าสู่จ่านกร้อง
โอ้มาเจอพระ พระร่วง
ล่วงจากพื้นนะ
อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่พุทธบูชา
เดี๋ยวพุทธบูชาใกล้ถึงบ้านแล้วนี่มา
ตอนวัดพุทธ
บ้านใคร
ซอยมันพูด นี่มันอยู่ก่อนนี่เนี่ยก่อนขึ้นสะพานป่ะวะ
กลับรถแล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนหมายเลขหนึ่งสอง
เนี่ยวัดพระพุทธชินราชตรงไป
อีกสี่ร้อยเมตรเลี้ยวซ้ายเข้าสู่พุทธบูชา
ข้ามสะพานไปก่อนนะ
ทำไมมันมัวจังวะ
ข้ามสะพานป่ะวะ
ก็ในเลี้ยวตรงเนี้ย นี่ป้ายมันบอกว่าพุทธชินราชเนี่ย
ไหน
นี่พระราชวังจันทร์สมเด็จพระ เฮ้ยไม่ใช่ดีกว่า
อยู่ฝั่งนู้นเปล่าเนี่ย
นั่นไงนั่นไง
นี่
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือไปตามถนนวังจันทร์เข้าสู่จ่านกร้อง เลี้ยวซ้ายเข้าสู่พุทธบูชาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
นี่ไง
พระศรีรัตนมหาธาตุ แล้ว
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
ไอ้นี่มันจากกรุงเทพไหมเนี่ย จอดนี่ไหม
ได้ถ้าจะ
เดินเอาดีกว่านะ
ได้นะ ดูวัตถุมงคลนะครับ
ไม่สวยเหมือนเมื่อก่อนเลยนะแฟนเนี่ย แต่เสียงมันนะเพราะเนาะ
อืม มีองค์เท่าไหร่บ้างครับ
ไหนคะ อย่างนี้
ติดรถยนต์
อืมอันนี้ร้อยสิบร้อยสี่สิบร้อยสี่สิบร้อยแปดสิบอันนี้สองร้อยห้าสิบสองร้อยแปดสิบ
มีหลวงพ่อโต
ค่ะเนี่ย
พี่พี่องค์ไหนสวย
มีมีจิ๋วจิ๋วเล็กๆไหมครับ
เดี๋ยว
เอาไปทำไมอะ
แบบใส่ห้อยคอเนี่ย
โอ้
โบสถ์โบสถ์ใหญ่อยู่ไหนพี่
องค์นี้ติดรถใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
องค์นี้เท่าไหร่ครับร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบค่ะ
มีกาวไหมครับ
ไม่มีค่ะ เอานี้เนาะ
ครับผม เที่ยววัดนะครับ ดูองค์พระ วัดพระพุทธชินราชราคา องค์นี้หนึ่งหมื่นสามพันสองสองพันห้าสองพันเจ็ด
ทองจริงป่ะครับ
ของจริงไหมครับ น่าจะจริงนะครับ องค์ละร้อย
แล้วก็มัน
องค์ละร้อย
เฮ้ยอย่ารีบอย่ารีบ
โอ้นี่มีแต่องค์สวยๆพี่
เอออย่ารีบ
อืม สวยมากเลย
ไม่อยู่ได้เราถึงว่าตอนแรกนะ
อืม สวยสวย
หนูใส่ถุงให้ค่ะ
ไหนดูครับ ผ้ายันอะไรเอ่ยเนี่ยผ้ายัน
งานอกเรา
ยันอกเราค่ะเกี่ยวกับ
งานอกเรา
ผ้ายันอกเรา
แคล้วคลาดปลอดภัย
พุทธคุณอะไรบ้างครับ
แคล้วคลาดปลอดภัย
อ๋อ ติดหน้ารถนะครับ
ฝากระโปรงนะ อ๋อสติ๊กเกอร์
มีสติกเกอร์ด้วยเหรอครับ ใบเท่าไหร่ ใบละร้อย
หลายหลายไซส์มีหลายไซส์
อืม ผีเสื้อสมุทร มีหม้อแปลงด้วย
เออเอา เอากันไปกันใหญ่แล้ว
โอ้วัตถุโบราณ
เนี่ยแบบประมาณสุโขทัย
สมัยกรุงสุโขทัยนะครับ อันนี้เขาเรียก เป็นสถานอะไรครับพี่ เขาเรียกสถานอะไรครับ พระ เป็นโบราณสถานโลหะโบราณวัตถุศิลปะสมัยสุโขทัย ซึ่งเป็นฐานโบราณสถานสำคัญ เพียงชิ้นเดียวที่ยังคงเหลืออยู่รูปแบบสถาปัตยกรรมที่แสดงถึงความเก่าแก่ของวัดปัจจุบันตั้งแต่ ด้านหน้าองค์พระปรางตรงบริเวณฐาน ซุกซีมีองค์พระอัฐะ อ่ะขี้เกียจอ่านละไปละ
เนี่ยนะสุโขทัยเนี่ย
อืม สมัยสุโขทัยนะครับ โอ้ โอ้สมัยสุโขทัยมีปูนด้วยเหรอครับ เที่ยวสุโขทัย โอเค